สมิงล่าพราน ประพันธ์โดย ไตรโศก บทที่หก เปลวแดดยามบ่ายยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นเป็นลำดับ ด้วยเครื่องแบบที่สวมใส่อยู่นั้นทำให้ใจและกายเริ่มร้อนตามอากาศ กว่าจะทำให้จันทาสงบจิตใจลงได้ ก็เล่นเอาเหงื่อตกจนเสื้อชุ่ม พรานหนุ่มผู้นี้จะเรียกว่ามุทะลุหรือเห็นอย่างอื่นสำคัญกว่าชีวิตตนเองข้าพเจ้าก็สุดจะคาดเดาได้ ต่างก็เป็นคนปกติทั่วไป หรือแม้แต่ตัวข้าพเจ้าเอง ลองมีปืนจ่อหน้าผากห่างไม่ถึงนิ้ว ซ้ำยังพร้อมจะส่งกระสุนทะลุกะโหลก อย่างไรเสียก็ต้องส่อแววหวาดหวั่นคลั่นคลาม ให้เห็นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะเป็นกลไกการป้องกันตัวของมนุษย์ที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อให้เก็บอาการเก่งแค่ไหนก็ตาม อย่างที่ข้าพเจ้าเคยบอกไว้ สายตามันหลอกกันไม่ได้ ทว่ากับจันทาที่ข้าพเจ้ากดให้นอนแผ่หลายอยู่กับพื้น และเอาปืนจี้กระบาล เขากลับไม่แสดงอาการที่กล่าวมาให้เห็นเลยสักกะพีกลิ้น มีมนุษย์เพียงสองจำพวกเท่านั้นที่จะแสดงอาการเช่นนี้ หนึ่งคือพวกฆาตกรโรคจิต ฆ่าคนง่ายๆโดยไม่กระพริบตา เพียงสนองความต้องการทางใจ ไม่ก็บุคคลที่ไม่อีนังขังขอบกับชีวิตของตนเอง เพราะเห็นความตายจนชินชา สายตาของจันทาที่มองข้าพเจ้า สื่อให้รับรู้โดยไม่ต้องพูดกันว่า ฆ่ากูเลย ฆ่ากูเสียตั้งแต่ตอนนี้ ก่อนที่กูจะฆ่ามัน พวกเราพร้อมทหารเขมร ซึ่งทราบคร่าวๆว่ามีหนึ่งในคนไทยปะปนอยู่ ย้ายสังขารอันอิดระโหยโรยแรง ไปหลบแดดยังชายดงไผ่ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก สามในสี่ของทหารฝ่ายตรงข้าม ถูกล่ามด้วยเถาวัลย์ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่รับประกันว่าถ้าไม่ใช้มีดฟัน ยังไรเสียก็ไม่มีทางขาด ส่วนอีกหนึ่งซึ่งคือนายอ่อง คู่กรณีของพรานหนุ่มที่ยังนอนไม่ได้สติ จ่าสิทธิ์เพียงแต่มัดมือมัดเท้า และปล่อยให้นอนงอกล่องงอขิงอยู่อย่างนั้น โดยไม่แก้ไขใดๆให้อาการของเขาดีขึ้น เรามีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าต้องทำครับผู้กอง ไอ้สามตัวนั่นดูแล้วยังไงก็ไม่คิดหนี ดูแววตามันสิ ไม่รู้ผู้กองจะเห็นไหม แต่สำหรับผมมันมีเพียงความหวาดกลัวเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลเมื่อข้าพเจ้าถามว่าเหตุใดจึงไม่มีใครคิดจะแก้ไขอาการให้เขาลืมตาตื่นฟื้น จากพิษข้อเท้าปลิดวิญญาณของจันทาต่อเมื่อจ่าศักดิ์เอ่ยออกมาเช่นนั้นพร้อมกอกตามองไปยังไผ่ใหญ่กอหนึ่งซึ่งจันทานั่งก้มหน้ากอดเข่าทำกลางวงล้อมของจ่าอเนกจ่าหารและจ่าศักดิ์ที่ผละจากข้าพเจ้าเข้าไปสมทบภายหลัง สามนายทหารที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงนั่งล้อมอยู่แบบนี้ย่อมหมายถึงการสอบสวนอันดุเดือดกำลังจะเริ่มขึ้นพรานหนุ่มอาจถูกตวาดคาดคั้นด้วยกำลังไม่กระขู่เข็นให้คายความจริงที่ปิดบังไว้ภายใต้ความเงียบขรึมแล้วมาตะบะแตกเอายามนี้ทว่าข้าพเจ้าคิดผิด จันทา จ่าศักดิ์ซึ่งนับว่ามุทะลุดุดันเลือดร้อนเป็นที่หนึ่งกลับเอ่ยเรียกอีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าเคยได้ยินจากเขา เอ็งอ่ะมีอะไรค้างคาในใจก็เล่ามาเถอะพวกฉันน่ะทำงานกันเป็นทีมเป็นคณะนั่นหมายถึงว่าเอ็งอ่ะก็รวมอยู่ในนั้นด้วยฉะนั้นความไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะสำคัญที่สุด เงียบไม่มีคำตอบใดๆออกมาจากปากของพรานหนุ่มที่ยังเอาแต่ก้มหน้าจ่าศักดิ์ถอนใจยาวเปลี่ยนกิริยาบถจากนั่งยองๆเป็นขัดตมาธิ เมื่อคู่ทุกการกระทำของเองที่เป็นดั่งคนบ้ารู้ไหมมันลบล้างความไว้เนื้อเชื่อใจที่พวกฉันมีต่อเองจนแทบไม่เหลือ ไหนรับปากกับผู้กองเขาแล้วนี่ว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเสี่ยงตายครั้งนี้ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงกลายเป็นคนละคนแบบนี้ละวะ เงียบจันทายังเอาแต่เงียบเช่นเดิมข้าพเจ้าเดินเข้าไปสมทบและเอ่ยขึ้นก่อนที่อีกหนึ่งในสองจ่าจะเปิดปาก จันทาฉันไว้ใจเรานะ แม้แรกๆฉันจะดูถูกว่าเรามือไม่ถึงพอจะนำทางพวกเราได้ฉันคิดด้วยซ้ำว่าเราจะกลายเป็นภาระที่ฉันและเพื่อนทหารต้องคอยช่วยเหลือแต่ตลอดเวลาแม้จะเป็นเพียงข้ามคืนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมามันเป็นเวลาสั้นๆเราก็ทำให้ฉันเปลี่ยนความคิดในหัวของฉันคือพรานหนุ่มที่เก่งกล้าใจเด็ดที่สุดเท่าที่ฉันรู้จักมันเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อครู่ บอกฉันมาเถอะเล่าออกมาให้หมด เพราะถ้าหากเรายังเลือกจะเก็บงำเอาไว้การเดินทางต่อจากเนี้ยพวกฉันกับจันทาคงจะต้องแยกกันฉันและคนอื่นๆน่ะจะคำทางไปให้ถึงจุดหมายเอง ได้ยินเช่นนั้นจันทาเงยหน้ามองข้าพเจ้าทันทีหัวคิ้วขมวดเข้าหากันสีหน้าเศร้าสลดและคนผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด ทำแบบนั้นน่ะมีแต่จะพากันไปตายฉันน่ะรักและเคารพพวกนายไม่ใช่ว่าเพราะค่าจ้างรางวัลแต่เป็นเพราะอะไรจันทาคนเนี้ยก็หาคำตอบให้ไม่ได้เพียงแต่ในใจบอกว่า จะเป็นจะตายก็ต้องไปกับพวกนายให้สุดทาง ถ้าอย่างนั้นก็เล่าออกมาให้หมด เรื่องที่ค้างคาใจ ไม่ต้องเล่าในฐานะพรานนำทางกับผู้ว่าจ้างก็ได้ แต่ขอให้เห็นกับฉันจ่าศักดิ์จ่าหาญที่เฝ้าชื่นชมเราไม่ขาดปาก รวมถึงคนอื่นๆ จงเห็นพวกฉันเป็นเพื่อน เป็นพี่ชาย ที่จะบอกความลับอันอึดอัดใจให้ทุกอย่าง เหมือนที่เราบอกเรื่องชบากับพวกเขาเมื่อเช้านี้ไง ข้าพเจ้าและจันทาต่างจ้องหน้ากันเช่นนั้นอยู่นาน จะด้วยเหตุผลกลใดมิอาจทราบได้ ข้าพเจ้าเกิดสำเนียกในใจถึงความกังวลบางอย่างที่แสนจะมองออกโดยง่าย หมวด สอบสวนทหารสามคนนั้นที ผมเชื่อว่านอกจากนายอ่องอะไรนั่นแล้ว ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่พูดไทยได้ ก่อนจะหันมาหาจันทา บอกเขาจากใจจริง สำหรับเรานะจันทา หากว่าเรารักและเคารพพวกฉันอย่างที่ว่าจริง ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปิดบังฉัน หรือคนอื่นๆตรงนี้ โอ้ยโอ้ยอย่าทำพวกเราเลย ใช่ใช่ขอร้องล่ะพ่อทหารไทย แกที่ผ่านมา พวกเราก็โดนมาหนักพอแล้ว ทุกคนยกเว้นสองผู้หมวดทหาร ต่างหันไปมองเป็นตาเดียว แล้วก็เห็นว่าจากกิติใช้พานท้ายปืนกดลงยังขาหนีบของหนึ่งในนั้น นั่นเพียงพอสำหรับจะทำให้อีกสองคนที่เหลือเผยไต หมวดกิติหันมายิ้มยิงฟันกับข้าพเจ้า ราวกับจะบอกเป็นในๆว่า ต้องวิธีนี้เท่านั้นแหละครับผู้กอง พวกมันถึงจะยอมเปิดปาก สรุปแล้วทั้งสี่นายทหารจากฝ่ายตรงข้ามล้วนพูดไทย สนทนาต้อนรับฉับไว ไร้ความบกพร่อง ยิ่งรู้แบบนี้ข้าพเจ้ายิ่งหมั่นเขี้ยว แต่เลือกจะสงบอารมณ์ แล้วหันมามองจันทาเพื่อให้สัญญาณว่าถึงเวลาแล้ว เรื่องอ่ะมันเริ่มต้นที่พี่ชายของฉัน ยอมฝ่าฝืนข้อห้ามของหมู่บ้าน ตามไอ้อ่องเวนตะไลนั่นน่ะ เข้าป่าช่วงเดือนวิบัตินั่นละนาย ย้อนกลับไปเมื่อราวๆเดือนที่ผ่านมา จันดีพรานหนุ่มที่ถูกยกย่องว่าเก่งกล้า ทั้งความสามารถเชิงพราน และคาถาอาคม ถูกเพื่อนรักซึ่งก็ไม่ใช่ใคร นายอ่องที่ยังคงนอนสลบสลายชักชวนเข้าป่าหลังหมู่บ้าน ซึ่งก็คือป่าดิบบนเขาสองลูกที่ตั้งตระหง่านง้ำค้ำฟ้าอยู่นั่นเอง แรกทีเดียว จันดีปฏิเสธเชิงตักเตือน เพราะช่วงเวลาที่นายอ่องชักชวนด้วยอาการร้อนรน กสันอยากจะเข้าป่านั้นอยู่ในช่วงวันสุดท้ายของเดือนเจ็ดหรือแรมสิบห้าค่ำตามการนับแบบจันทรคติ ซึ่งความเชื่อของบ้านดอนหนุ่มสาว วันสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาจากปกติจะมีแค่ ยี่สิบเก้า วันของเดือนเจ็ด เป็น สามสิบ วันนั้น เรียกกันว่าอธิกวารที่จะมี ห้า ปีครั้ง และได้ความผิดปกติทางดาราศาสตร์ บวกความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณนี้เอง ทำให้เกิดข้อห้ามซึ่งเปรียบเสมือนกฎเหล็กของหมู่บ้านว่าหากไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแล้วแล้วก็อย่าริได้อ่านเข้าป่าจนกว่าจะล่วงเข้าเดือนใหม่ บ้านดอนหนุ่มสาวเรียกเดือนเดือนนั้นว่าเดือนวิบัติเพราะอาถรรพ์ของเขาสองลูกจะแรงกว่าที่ผ่านมาเรียกว่าแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ แม้จะทำใจแข็งพยายามปฏิเสธสักเพียงใด แต่สุดท้ายจันดีก็พ่ายให้แก่มิตรภาพที่มีต่อเพื่อนรักเพียงคนเดียวนายอ่องอ้างว่าเวลานี้เหมาะที่สุดที่คนกระจอกและถูกตราหน้าว่าขี้ครอกไม่ได้เรื่องอย่างเขาจะพิสูจน์ตัวเองหากเข้าป่าในเดือนวิบัติแล้วกลับออกมาได้อย่างปลอดภัยแม้จะไม่มีสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ติดมือมา เขาก็จะสามารถลบคำสบประมาทของคนทั้งหมู่บ้านได้ และความเชื่อมั่นยกยอเชิดชูที่จันดีมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็จะเพิ่มพูนขึ้นไปอีกไม่รู้กี่เท่า เพราะทั้งคู่เข้าและออกได้โดยไม่ตายกลายเป็นผีเฝ้าป่า ใช่แต่เก่งกาจเพียงอย่างเดียวจันดียังรอบคอบรู้คิดถามกลับว่าอาถรรพ์แรงขนาดนั้นเข้าไปแล้วจะพารอดออกมาได้ยังไงนายอ่องเองก็ราวกับจะเตรียมคำตอบสำหรับคำถามนี้มาไว้แล้ว พูดโพลงสายตาเป็นประกายชัดถ้อยชัดคำ ก็อาคมสุดเข้มขังที่มึงอะเรียนมาจากท่านสุยนั่นไงเล่าที่จะช่วยให้เรารอดปลอดภัยใครๆอ่ะต่างก็รู้ว่าในบรรดาคนที่เรียกท่านสุยว่าครูบาอาจารย์แค่หยิบมือมึงอ่ะเก่งที่สุดท่านสุยรักมึงที่สุดและท่านสุยก็ถ่ายทอดทุกสรรพวิชาของท่านให้กับมึงทั้งที่ศิษย์คนอื่นๆเรียนไม่ถึงก็ยอมแพ้แต่โดยดีเธอนะเพื่อนรักกูขอเพียงแค่นี้พากูเข้าไปให้กูหลุดพ้นจากคำตาหน้าว่ากระจอกไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายแห่งบ้านดอนนมสาวทีตัวว่ามึงเป็นคนเดียวที่รู้ดีว่ากูต้องทนกับคำปามาชี้ขาดว่าไร้ค่ามันนานแค่ไหน ความรักความสงสารที่มีต่อเพื่อนทำให้จันดีใจอ่อนบอกกับเฒ่าจันสีผู้เป็นพ่อตามตรงพร้อมเหตุผลประกอบซึ่งตนเองคิดว่าเป็นความจริงแน่ละเฒ่าจันสีพอได้ยินเช่นนั้นก็ปฏิเสธถ่ายเดียวสั่งห้ามเด็ดขาดซ้ำยังประกาศจะตัดพ่อตัดลูกถ้าจันดีคิดจะเข้าป่าในวันนั้นฝ่ายหนึ่งก็พ่อฝ่ายหนึ่งก็เพื่อนรักที่คบหาเล่นหัวกันมาตั้งแต่เด็กสำหรับจันดีแล้วนายอ่องน่าสงสารเกินกว่าใครในหมู่บ้านเพื่อนฝูงเลือกจะไม่คบเพราะเป็นคนกระจอกวิชาพรานที่ใครต่อใครพยายามสั่งสอนกลับไม่เข้าสมองเสมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วหายไปนภาอากาศ เรื่องยิงปืนติดรอยสัตว์ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึง จันดีเอาหัวเป็นประกันว่าเดินเข้าป่าไม่เพียงร้อยเก้ารับรองเพื่อนรักของเขาคนนี้มีอันหลงอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ด้วยความเป็นคนจิตใจดีถึงคนอื่นจะมองข้ามหัวพร้อมดูถูกเหยียดหยามนายอ่องยังไง จันดีกลับเลือกจะคบค้าด้วยและไม่ใช่แบบปิดบังกอดคอเดินเที่ยวเล่นในหมู่บ้านพร้อมพยายามสอนวิชาพรานให้โดยไม่สนหากใครจะว่าและนั่นเองข้อดีของลูกผู้ชายคนโตกลับกลายเป็นจุดบอดเพราะดันไปดีกับเพื่อนผิดคนจันดีและนายอ่องแอบออกจากหมู่บ้านบ่ายหน้าเข้าป่าตั้งแต่ยามบ่ายกว่าเฒ่าจันสีจะรู้ตัวก็เย็นย่ำค่ำตะวันเข้าไปแล้วจะสืบเสาะเลาะหาว่าไปทางใดก็จนปัญญาที่สุดก็ต้องงัดวิชาดั้งเดิมที่มีติดตัวมาใช้เรียกเอาวิญญาณโหงพลายผีเลี้ยงให้ออกไปตามหาไม่เกินอึดใจก็ได้ความว่าจันดีกำลังตกอยู่ในอันตรายเวลานี้เขาบาดเจ็บหนักอยู่ที่หุบใบบัวและสมิงร้ายก็กำลังมุ่งหน้าข้ามเขาไปที่นั่น เฒ่าจันสีพยายามขอความช่วยเหลือจากพรานคนอื่นๆเพราะตนเองก็แก่เกินกว่าจะลุยป่าไปถึงหุบใบบัวแม้จะวิ่งเต็มฝีเท้าโดยไม่พักอาจไปถึงที่นั่นก่อนเดือนขึ้นแต่ต้องหมายความว่าตัวเฒ่าจันสีเองต้องอยู่ในสภาพที่ร่างกายพร้อมสรรพไปด้วยพละกำลังดังแต่ก่อนขณะที่พ่อมัวแต่ขอร้องและนั่งกลุ้มจันทาได้ออกจากบ้านวิ่งสุดกำลังตรงไปยังหุบใบบัวตั้งแต่รู้ข่าวความที่เป็นหนุ่มแน่นบวกกับห่วงสถานะของพี่ชายจนใจรุ่มร้อนจันทาสามารถไปถึงที่นั่นในช่วงที่ดวงจันทร์เพิ่งจะโผล่พ้นยอดไม้ได้ไม่นานเท่าใดนัก ถึงอย่างนั้นก็แทบจะมองไม่เห็นสิ่งใดๆเลยเพราะดวงจันทร์ถูกบดบังจนเหลือเพียงเสี้ยวของเสี้ยวจันทาตะโกนหาพี่ชายพร้อมฉายไฟสาดเป็นลำไปทั่วทุกทิศและแล้วร่างโชกเลือดที่ถูกคล่อมโดยหญิงสาวเปลือยกายก็ปรากฏแก่สายตาห่างออกไปสักสิบวาเศษกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งฟุ้งตลบจนจันทาใจหายอาการพองยุบบริเวณหน้าอกเนิบช้าน้อยๆจวนเจียนจะข้ามเส้นสู่ความตายนั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ช่วยยืนยันว่าจันดียังมีชีวิตอยู่แม้สภาพจะไม่น่ารอดจนถึงวินาทีนั้นก็ตามแสงไฟฉายสาดจับเป็นลำทาบทับร่างเปลือยขาวโพลนสะโอดสะองของหญิงนางนั้นแต่ทั่วทั้งตัวราวกับถูกปกคลุมด้วยดงหญ้า รอยสักอักขระเลขยันต์บดบังความงามอันพึงจะมีจนหมดสิ้น หญิงสาวนางนั้นผละจากจันดีผู้พี่ตวาดใส่จันทาด้วยอาการหงุดหงิดงุนง่านเสร็จแล้วก็พุ่งข้ามดอนข้ามหินเขาหาอย่างรวดเร็วทว่าจันทาเองก็เร็วไม่แพ้กันยิงสวนเจาะเข้ากลางอกจนกระเด็นผงะง้ายนอนดิ้นพรวดพรวดที่สุดก็นิ่งไปพร้อมกับร่างกายที่เปลี่ยนเป็นเสือใหญ่ต่อหน้าต่อตาแม้อาการจันดีจะหนักแต่ก็ยังพอมีสติและสนทนาโต้ตอบได้หลังจากแผลเวอะหวะที่ขาสองข้างถูกเคี่ยนด้วยผ้าขาวม้าสองผืนจนแน่นส่วนแผลที่ท้องจันทาถอดเสื้อตนเองออกขยุ่มเป็นก้อนและกดเอาไว้เพื่อห้ามเลือดจันดีบอกให้น้องชายเร่งแล่หนังนางสมิงตนนั้นเสียอย่างน้อยมันจะเป็นรางวัลแด่ความกล้าหาญของตัวจันทาเองแต่แต่มันไม่ได้จบแค่แล่หนังมันออกนะนายพี่จันดียังบอกกับฉันให้ฉันว่าต่อเถอะจันทาจะเป็นเรื่องอะไรทิศทางไหนพวกฉันก็พร้อมจะรับฟังและเชื่อใจเราข้าพเจ้าบอกเมื่อเห็นอาการลังเลของเขาพี่จันดีสั่งให้ฉันกินหัวใจมันเสียแม้มันจะตายแต่อำนาจและก็อาคมที่สิงสู่อยู่ในตัวมันไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามจะถูกถ่ายทอดเข้ามาในตัวของฉันโดยไม่ต้องล่ำเรียนใดๆจันทาตอบอ้อมแอมแม้จะบอกแก่เขาด้วยเสียงหนักแน่นว่าพร้อมจะรับได้แต่ข้าพเจ้ายังไม่วายอดกลืนน้ำลายฝืดคอนึกภาพตามและลามไปถึงผลของการกระทำนั้นทุกอย่างล้วนแต่ไม่ใช่สิ่งดีหากมันเป็นไปตามที่เรื่องเล่าหรือตำนานปรัมปรากล่าวไว้ผู้ที่หาญกล้ากินหัวใจสมิงจะได้รับพลังอำนาจอันกล้าแกร่งมาไว้ในครอบครองแต่ก็ต้องแลกด้วยการที่ตนเองต้องกลายเป็นคนก็ไม่ใช่ปีศาจก็ไม่เชิงว่ากันง่ายๆก็คือจะกลายเป็นสมิงนั่นเองทว่าข้าพเจ้ากลับสะกิดใจบางอย่างเพราะไม่ว่าจะพิจารณาอย่างไรจันทาก็เป็นเพียงพรานหนุ่มที่มีความรู้เรื่องป่าและศาสตร์ทางไสยเวทเท่านั้นเขาไม่ใช่ปีศาจซึ่งความจริงข้อนี้ก็ยังก้ำกึ่งอยู่ในใจจนกระทั่งจันทาเริ่มเล่าต่อแรกทีเดียวเขาปฏิเสธเสียงแข็งด้วยความเชื่อของไทยไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนก็ไม่ต่างกันการรับเอาเสี้ยวไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนเนื้อเพียงข้อนิ้วหรือเลือดเพียงหยดเดียวแม้กระทั่งน้ำลายจากผู้ที่เป็นปีศาจอยู่ก่อนแล้วตัวเองต้องรับช่วงต่อมึงไม่เป็นอะไรหรอกจันทาเอ้ยท่านสุยบอกแก่พี่แล้วที่ไม่ยอมรับมึงเป็นศิษย์ไม่ใช่ว่ามึงไม่คู่ควร หากแต่ดวงมึงอะมันแข็ง ดวงมึงมันแรง แรงเกินกว่าวิชาอาคมของท่านสุยจะทำคุณประโยชน์ให้ พูดกันง่ายๆตรงๆก็คือ มึงเหมือนพ่ออาคมของท่านสุยที่ว่าแน่ ยังแรงไม่ถึงครึ่งของดวงมึงเลย และการกินหัวใจของมันในครั้งนี้ ท่านสุยเองก็ทำนายทายทักบอกพี่ไว้ก่อนแล้ว ท่านรู้ล่วงหน้าว่าเวลานี้จะมาถึง ต่อให้มึงกินเนื้อของมันทั้งตัว สิ่งที่มึงจะได้ไปก็คือความเข้มขลัง พลังไสยเวท ไม่ใช่จิตใจชั่วร้ายของปีศาจหรือผีห่าใดๆ เชื่อพี่สิ ลองทบทวนดูว่าพี่ชายของมึงคนเนี้ยเคยโป้ปดมึงไหม เท่านั้นเอง อาการลังเลใดๆก็ตามที่มีอยู่ในจิตสำนึก พันมาลายหายไปจนหมดสิ้น จันทาจัดการผ่านหน้าอกควักเอาหัวใจก้อนใหญ่เท่ากำปั้นของมันขึ้นมากิน แม้จะสะอิดสะเอียนจนเจียนจะสำรอกออกมาหลายครั้ง แต่คำว่าเชื่อพี่สิ มีอานุภาพมากพอจะปลุกเร้าให้จันทา ฝืนใจกินมันเข้าไปจนหมด ทว่าภาพที่มโนไว้ว่าตนเองจะต้องทุรนทุรายร้องโวยวายดิ้นพรวดพรวดกลับไม่เป็นไปตามนั้น ณวินาทีนั้น ณช่วงเวลานั้น จันทารู้สึกเพียงอย่างเดียวคือ พลังใจที่กล้าแข็งไม่ขยาดหวาดหวั่นคลั่นคลามต่อใครหน้าไหน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือปีศาจ เขารับรู้ได้โดยในว่าอาคมที่พ่อสั่งสอนให้จนหมดไส้หมดพุงนั้น มีอำนาจแรงกล้ามากกว่าเก่าจนขนลุกขนพอง และเขายังคงมองจันดีเป็นพี่ชายไม่ใช่อาหาร เขาไม่กลายเป็นสมิงอย่างที่จันดีบอกไว้จริงๆ จันทาแบกร่างที่สะบักสะบอมเจียนตายของพี่ชาย กลับบ้านพร้อมหนังเสือในคืนนั้น แน่ล่ะ คำว่าอาถรรพ์อย่างไรก็คืออาถรรพ์ ตลอดทางที่เขาเร่งฝีเท้าให้เร็วที่สุด แต่พยายามไม่ให้แผลของจันดีกระทบกระเทือน ป่ารอบกายอื้ออึงคะนึงมีไปด้วยเสียงภูตผีปีศาจ ราวกับพวกมันต้องพุ่งเข้ามาฆ่าและกินสองพี่น้องแต่ไม่สามารถทำได้ อำนาจบางอย่างทำให้พวกมันเกรงกลัว ที่สุดทั้งคู่ก็กลับถึงบ้านโดยกึ่งสวัสดิภาพ จันดีได้รับการรักษาอย่างเต็มที่ทุกวิถีทาง แต่สุดท้ายตัวเขาเองก็รู้ดีว่า ต่อแต่นี้พรานจะไม่ใช่วิถีทางของเขาอีกต่อไป นับแต่วันนั้นจันทาก็กลายเป็นผู้กล้าที่บุกเดี่ยวเข้าป่าในช่วงเดือนวิบัติ เพื่อช่วยพี่ชายกลับมาโดยที่ตนเองไร้รอยขีดข่วน แน่นอน เรื่องที่ว่าจันดีเข้าป่าไป เพราะเหตุใดถูกบอกเล่าแก่ทุกๆคน แต่มันเป็นเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นของความจริงทั้งหมด ชาวบ้านทั้งหลายซึ่งยังเคารพจันดี ในฐานะพรานฝีมือเยี่ยม รู้เพียงแค่ว่านายอ่องขอร้องให้จันดีพาเข้าป่า และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงจันทาผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ความจริงทั้งหมดทั้งหมดเกิดขึ้นในคืนนั้นก่อนที่เขาจะไปถึงนายอ่องและจันดีเดินลัดเลาะไปตามป่าเขาลำเนาทึบและถึงหุบใบบัวในช่วงบ่ายแก่เท่านั้นทั้งคู่ก่อไฟตกลงกันว่าจะแรมคืนกันที่นั่นเห็นแสงตะวันเมื่อไหร่ก็กลับออกไปและลบล้างคำปรามาสของนายอ่องอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่แล้วทันทีที่ดวงตะวันเหลือเพียงครึ่งเดียวที่โผล่พ้นเหลี่ยมเขานายอ่องอาศัยจังหวะที่จันดีเผลอเสียบมีดพรานซึ่งเต็มไปด้วยมวลสารอัปรีเข้าใส่ท้องเพื่อนรักต่อให้อาคมจะเข้มแข็งหนังทนเพียงใดก็ถูกลบล้างในบัดดลด้วยมีดเล่มนั้นจันดีทรุดฮวบลงทันทีร่างกายไร้เรี่ยวแรงแม้จะยันตัวเองลุกขึ้นนั่ง ข้าเอาของเซ่นไหว้ชั้นดีมาให้ท่านถึงที่แล้ว ขอท่านพญาสมิงพรายจงมารับเอาไปและแบ่งเพียงเศษเสี้ยวของพลังอำนาจให้แก่ข้าข้าจะขอเป็นทาสรับใช้ท่านไปจนชั่วกับชั่วกัน จันดีนอนน้ำตาตกนึกเสียใจที่เพื่อนรักมาหักหลังเช่นนี้ได้แต่มองแผ่นหลังของนายอ่องที่ค่อยๆหายลับไปยังสุมทุมพุ่มใดพุ่มหนึ่งพร้อมๆกับความสลัวรางที่ค่อยๆกางปีกโอบล้อมทั่วบริเวณเอาไว้นานเท่าไหร่ไม่ทราบที่จันดีต้องนอนทรมานอยู่แบบนั้นนายอ่องช่างฉลาดนักที่ไม่ยักแทงเข้าจุดตายราวกับว่า หมายใจให้พญาสมิงได้กัดกินสูบเลือดกลืนเนื้อเถือวิญญาณเพื่อนรักทั้งเป็นกระทั่งทั่วอาณาบริเวณมืดมิดสนิทดำจนแลไม่เห็นสิ่งใดเสียงคำรามลั่นพร้อมป่าแตกแสกสากก็แว่วมาแต่ไกลและใกล้เข้าที่สุดก็มาหยุดลงที่แผ่นหินก้อนหนึ่งซึ่งไม่ห่างจากจุดที่ทองดีนอนอ่อนระโหยโรยแรงเท่าใดนัก แม้ทั่วอาณาบริเวณจะมืดดังว่าแต่จันดียังเห็นลางๆว่าผู้มาเยือนนั้นเป็นมนุษย์มนุษย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดากลิ่นสาบสางและไอชั่วร้ายแผ่ออกมาชัดเจนจนรู้สึกได้ทุกขณะที่ร่างนั้นย่างสามขุมเข้ามาหาเมื่อได้ระยะที่อคันตุกะปีศาจต้องการดวงตาของมันแดงวาบพร้อมกับความเจ็บปวดที่แล่นปราดไปทั้งทั่วหน้าขาทั้งสองข้างไม่คมเขี้ยวหรือกรงเล็บอันแหลมคมอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันบรรจงจิกลงบนเนื้อหนังจนถึงกระดูกและลากคว้านเป็นทางยาวจนถึงเหนือเข่าไม่ต้องสงสัยเลยมันกำลังเล่นกับเขามันกำลังสนุกกับความตายที่เข้ามาเยือนเหยื่อบูชาช้าๆและขณะที่มันแลบเลียดูดเลือดสดๆที่ทะลักไหลออกมาเสียงตะโกนร้องหาของจันทาก็ระงมก้องจนมันสะดุ้ง ต่อมาก็เป็นแสงไฟฉายที่ทอดเป็นลำมาที่ตน แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่จันทาบอก ประสบและเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง ข้าพเจ้าเหลียวมองไปยังร่างที่นอนไร้สติของนายอ่อง นึกอยากแก้ไขด้วยวิธีใดก็ได้ให้ฟื้นคืนสติมา แล้วถูกจันทากระทืบซ้ำทว่าเรื่องความแค้นส่วนตัวของพรานหนุ่มคงต้องยกไว้ก่อน เวลานี้สิ่งสำคัญที่ข้าพเจ้าอยากรู้ และเชื่อว่าเพื่อนทหารคนอื่นๆเอง ก็ไม่ต่างกันคือ พวกนี้ข้ามแดนมาด้วยจุดประสงค์ใด นายอ่องไปอยู่กับฝ่ายเขมรได้ยังไง และที่สำคัญยิ่งกว่า ปริศนาหน้าหนักกระบาลข้ออื่น คือทหารพวกนี้ถูกสิ่งใดโจมตีหรือหนีอะไรมา มีอีกเรื่องที่ฉันอยากจะบอกนาย เรื่องพญาสมิงที่มาหาเราถึงตีนอนเมื่อคืนนี้ ว่ามาเลยจันทา พวกฉันพร้อมจะรับฟัง ข้าพเจ้าบอกประโยคเดิม ทั้งที่ในอกสั่นเทิมระรัวรั่น ปานจะระเบิดออกมาเป็นเสียงๆ ไอ้พญาสมิงนั่น ก่อนไปมันพูดทิ้งท้ายเอาไว้ ว่ามันจะล่าฉัน มันหมายหัวฉันเป็นสำคัญ และหากพวกนายยังดึงดัน จะเดินหน้าต่อไปโดยมีฉันอยู่ด้วย พวกนายจะต้องพบกับจุดจบไม่มีทางเลี่ยง เพราะอะไร ทำไมมันถึงหมายหัวเรา ข้าพเจ้าถาม พยายามกดเสียงให้เป็นปกติ เพราะหากปล่อยเอาไว้นานวัน อำนาจของฉันอาคมที่ฉันมีจะแกร่งพอ แกร่งจนเกือบเทียบเคียงกับมันได้ มันไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น ฉันเองก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นน่ะนาย ฉันขอโทษที่ต้องผิดคำพูด พวกนายล้มเลิกภารกิจนี้เสีย ฉันน่ะจะพากลับหมู่บ้าน ฉันไม่อยากให้พวกนายได้รับอันตรายใดๆไปมากกว่านี้ ไม่เป็นไรจันทา จ่าหารเอ่ยขึ้น เพียงเท่านี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเอ็งอ่ะไม่ใช่ปีศาจ เอ็งอ่ะเป็นพวกเรา ลูกผู้ชายพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น ในเมื่อเอ็งบอกว่าจะร่วมหัวจมท้ายกับพวกฉันจนถึงที่สุด เป็นตายเราจะไปด้วยกัน เอ็งก็ต้องทำ ให้มันรู้กันไปสิว่าคนน่ะจะพ่ายแพ้ให้แก่อาถรรพ์ร้ายไปตลอด ให้มันรู้กันไปว่าสมิงเสือสางปีศาจร้าย มันจะกล้าล่าผ่านผู้เก่งกาจของเราได้ ที่แน่ๆนะเองไม่ได้สู้อยู่เพียงลำพัง เองยังมีพวกฉันตั้งหกคน ซ้ำยังเก่งมากเสียด้วย ข้าพเจ้าถอนใจด้วยความโล่ง จันทายิ้มและเปลี่ยนเป็นหัวเราะให้กับคำปลุกใจของจ่าหาร แน่ละเป็นใครก็อดขำไม่ได้ ข้าพเจ้าคิดเช่นนั้น